วันนี้เรามาที่ มาที่ที่ของแฟนอีกแล้ว ดูซิตอนนี้น้ำมันเยอะขึ้นมาละ มันมาถึงนี่แหละ เยอะแล้วน้ำอะ หนาว <laughs> ตอนนี้นะคะเป็นเวลาสองทุ่มนะ มันก็ยังแดดจ้าอยู่เลยเนี่ย เห็นไหม ใครที่ไม่เชื่อว่า Sweden มันมีแดด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นี่ถ่ายให้ดูเลยนะ นี่เป็นเวลาสองทุ่มนะ แดดยังยังมีอยู่ มันมีทั้งคืนเลย มันไม่มี มันไม่มี มันไม่มีกลางคืน มันมีแต่กลางวันนะ <laughs> เราจะหลับหลับตื่นตื่นเนาะ ไม่เชื่อก็ดูนะ ตอนนี้สองทุ่มนะ แดดจ้าเลย มาถ่ายให้ดูนะ แต่เราไม่กล้าถ่ายตะวันนะ เพราะว่าตาเราไม่ค่อยดี <laughs> นี่คือท่าเรือนะเนี่ย นี่ถ้าเป็นหัวหินนี่คนจะคงจะมาเที่ยวกันเยอะนะ <laughs> นะ วันนี้สงสัยแปะน้ำ เพราะว่ามันหนาว เมื่อวานเราอาบแล้วต้องอาบทุกวันเนาะผิวแห้ง แปะมันก็ได้เนาะ นี่ มาคนเดียวนะเนี่ยแฟนมัวแต่ทำงานอยู่ตรงนู้น เดินมามันใกล้นี่เอง เราก็มาดูนี่ไงรีสอร์ทเรา มาดูรีสอร์ทเราไหม อืม ตอนนี้กำลังบดๆอีกแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้แดดมาใกล้ฝนจะตก สงสัยจะตกอีกแล้ว แค่นี้กันแน่ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะ ใส่เสื้อหลายชั้นนะเนี่ย <laughs> มันหนาว แค่เก้าองศา มาที่นี่น่าจะประมาณเจ็ดมั้ง เมื่อกี้อยู่บ้านมันเก้าเนาะ